สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด น้องมะลิเช็ดรูปพ่อปอทฤษฎีระลึกถึงในวันครบรอบ 5 ปีพ่อปอไปสวรรค์ ถึงแม้ตัวจะไม่อยู่แล้วแต่เชื่อว่าแฟนคลับและทุกๆคนยังคงจดจำพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับปอทฤษฎีสหวงศ์ไว้ในหัวใจอยู่เสมอโดยล่าสุดวันที่ 17 มกราคม 2564 โบแวนด้าได้โพสต์ภาพน้องมะลิพาขวัญยืนถ่ายรูปกับรูปของพ่อปอโดยแม่โบได้ทำขึ้นเพื่อระลึกถึงพ่อปอเนื่องในวันครบรอบวันที่ล่วงลับครบ 5 ปีในวันที่ 18 มกราคม 2564 โดยมีข้อความระบุว่าเร็วจังพรุ่งนี้ก็ครบ 5 ปีแล้วนะรักตลอดไปซึ่งปีนี้แม่โบและน้องมะลิไม่ได้เดินทางไปทำบุญที่จังหวัดบุรีรัมย์เหมือนทุกปีเนื่องจากการแพร่โควิด -19 ทางทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่โบและน้องมะลิด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ